ได้อยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหามุนีนะครับ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ก็ได้ออกมาอีกคลิปหนึ่งแล้วครับ กำลังไลฟ์สดอยู่เลยนะครับ ก็เป็นการอธิบายนะครับ เนื่องจากว่ามีนะครับ FC ที่หลงเชื่อนะครับ เสี่ยตือ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ในทำนองที่เรียกกันว่าติติงนะครับ หรือแสดงความคิดเห็น ซึ่งค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกับการกระทำนะครับ ในฝ่ายของน้องแคะก็ได้ออกมาอธิบายอย่างชัดเจนว่า ก่อนที่จะคอมเมนต์เนี่ยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 โซน โซนส่วนตัว โซนธุรกิจนะครับ แล้วก็โซนคอนเทนต์ แน่ เนี่ยเห็นไหม คอนเทนต์เนี่ยเป็นของตายอยู่แล้ว เพราะว่าการขึ้นมาไลฟ์มันก็เป็นคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่คอนเทนต์เนี่ยมันมีหลายประเภท คอนเทนต์หลอกลวงนะครับ หวังวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ในโซนส่วนตัวก็อย่างที่อธิบายไปแล้ว แคะบอกว่ามันจบไปแล้วนะครับ และมันไม่มีทางที่จะเคลียร์กันได้ เพราะก่อนที่จะนะครับ น้องแคะเนี่ยจะออกมาไลฟ์แฉ ก็ได้บอกไปแล้ว คุยกันวงในไปแล้วว่ามันไม่สามารถเคลียร์กันได้ ถึงจะต้องเอาออกมาไลฟ์นะครับ เพื่อให้นะครับ ได้รู้ซึ้งนะครับ ถึงความจริงบ้างนะครับ คนเราทำผิดนะครับ ก็อย่าปกปิดอะไรเอาไว้ ถูกต้องไหมฮะ ซึ่งนะครับ เรื่องเมื่อเช้านะครับ ผมก็ได้อธิบายไปแล้วว่าเสี่ยตือเนี่ยได้ออกมานะครับ เพราะว่าไม่กล้าตอบโต้ เพราะรู้ว่าตัวเองผิด และเรื่องเนี้ยนะครับ มันเป็นความจริงที่ทางฝ่ายตือโป๊ยไก่เนี่ยเป็นคนผิดนะครับ และก็ครอบครัวของตือโป๊ยไก่เนี่ยเป็นคนผิดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ผิดเนี่ยทางที่ดีที่สุดคือการเงียบนะครับ ไม่ต้องแถ ไม่ต้องถู ไม่ต้องไถ แล้วก็เรื่องราวอะไรต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับการร้องสาวิตรีก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เพราะเขาไม่ยุ่งด้วย ไม่ได้เกี่ยวข้อง อยากจะทำอะไรก็ทำไป โซนของคุณ ไม่ต้องเอาเขาไปอ้างนะครับ ไม่ต้องไปถามน้องแคะอย่างนั้น น้องแคะอย่างนี้ไม่ได้ <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสร้างความเข้าใจก่อนนะ นะครับ ไปนั่งฟังมัน เข้าท่าเว้ย มันก็ค่อยคิดนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าออกมาเป็นคลิปที่สองนะครับ ก็ต้องมาแสดงความเข้าใจกันเนาะนะครับ แสดงความเข้าใจนะครับ แล้วนะครับ น้องแคะก็ยังพูดอีกว่าผมนะครับ ก็ยังรักนะครับ เนี่ยก็ยังรักนะครับ ก็ยังคุยกันได้อยู่ แต่จะให้เป็นเหมือนเดิมคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เราจะไม่ร่วมงานกันอีกนะครับ เพราะว่าเขาเสียเงินเยอะนะครับ นี่เข้าใจไหมฮะ คุณเอาเงินสดไปแต่เขาต้องมานั่งขาย เขาจะต้องมานั่งทำอะไรของเขาอีกนะครับ มันเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละนะ นี่ก็คือเหลี่ยมกันนั่นแหละนะครับ ต่างคนต่างใส่เหลี่ยมกัน เห็นไหม ไปหาเรื่องเขาก่อน ไม่จบ เออ นี่ครับก็คือพูดง่ายๆอะครับเขาเรียกอย่างเงี้ยเขาเรียกคอนเทนต์ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกคอนเทนต์คือเอาเรื่องนะครับของตือโป๊ยไก่เนี่ย เอาออกมาอธิบายแล้วก็แซมด้วยการขายของเนี่ยเขาเรียกว่าการแซมเขาเรียกว่าคอนเทนต์นะครับซึ่งเป็นของตายนะครับถือว่าไม่ผิดนะครับเพราะว่าเป็นการนั่งเล่าเรื่องในช่วงที่ยังขายไม่ได้และถ้าขายได้เขาก็จะขายของไปเนี่ยครับมันเป็นแบบนี้ เนี่ยครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องราวต่างๆเนี่ยคือ ตือโป๊ยไก่เป็นคนผิด เห็นไหมไปกวนเขาอีก นะครับ ทั้งฝ่ายนะครับทั้งฝ่าย นะครับ เขาเรียกอะไรนะทั้งฝ่าย ไอ้เจ้าตือเนี่ย เขาก็ยังไม่เลิกนะครับก็คือมีไอ้ตือแหละ ยังไม่เลิกถ้าไม่เลิกเนี่ยไอ้แคะมันใส่เลยนะผมบอกให้มันไม่กลัวใครนะ นะครับยังไม่เลิกไงยังจะเคลียร์ไง นะครับแล้วก็มาพูดใส่อารมณ์นะครับใส่เขาอะนะครับเดี๋ยวหาเรื่องแล้วนะครับดูก่อนดูฐาน FC เขาก่อน นะครับนี่ไงนี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้วเดี๋ยวก็ดังขึ้นมา นะครับโอ้โหเขาบอกว่านะครับพยายามโทรพยายามหาพยายามจะเคลียร์ นะครับ มันหลายครั้งแล้วเนี่ยเห็นป่ะสันดานเมียไอตือเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ย จบเลย <coughs> ฟังด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ตอนเนี้ยมันไม่รู้ว่าใครจริงใจใครไม่จริงใจ แต่เรื่องราวต่างๆ มันเป็นมูลความจริงที่ทุกคนต้องฟังทั้งสองฝั่ง รวมไปถึงแอดมินก็เป็นแอดมินทั้งสองฝั่ง ทุกคนต้องหนักแน่นกับความจริง <coughs> แน่นกับความจริงที่บรรยาย โอ้โห นี่ไง นี่ครับ ก็คือพูดง่ายๆ อ่ะ ปวดหัวนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวละนี่ทีนี้ ก็คือพูดง่ายๆ อ่ะ ไอ้ตือมันเสียหนักตอนเนี้ยนะครับ เสียยันครอบครัว เสียยันนะครับ เมียมันนะครับ เนี่ยผมบอกแล้วว่า ไอ้ครอบครัวเนี้ยมันวางแผนกันไว้หมดแล้ว ซึ่งไอ้ความซื่อสัตย์เนี่ย หรือความเขาเรียกว่าอะไรนะ ความรักความไว้ใจอะนะครับ มันโดนเรื่องนี้มากกว่านะครับ มันโดนเรื่องนี้มากกว่า แล้วก็แปลกซะด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะ ทำอย่างนี้มาตั้งแต่ยังไม่เข้ามาอยู่กับลุงพลเลยนะครับ ทำจนชีวิตตัวเองมอดไหม้ไปครั้งหนึ่งแล้วไปขออยู่กับนะครับ พระอาจารย์ เนี่ยสิ่งที่ไอ้เจ้าแคะมันพูดเนี่ย <coughs> มันเป็นมูลความจริงที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เห็นไหม นี่ครับมันเคลียร์ไม่ได้ครับ และเรื่องตัวเองยังเคลียร์ไม่ได้กับไอ้แคะเลยเนี่ยไปหาเรื่องสาวิตรีบอกว่าสาวิตรีเป็นคนเสียม ครับสวัสดีครับน้องบูม นะครับตอนนี้มันเคลียร์ไม่ได้แล้ว นะครับมันเคลียร์ไม่ได้เพราะว่าเขาก็อธิบายชัดเจนว่าเขาเคยเคลียร์กันหลังไมค์แล้วแล้วหลายครั้งไปตะคอกใส่ครอบครัวเขา เข้าใจไหมเขารับไม่ได้ ก็คือเขาจะกระทืบหน้าเอาตรงๆอ่ะ นะครับพูดกันดีๆก็ได้นะครับไม่ต้องใส่อารมณ์ นะครับออกลูกจะข่มเขาไง นะครับออกลูกจะข่มเขา นะครับ ออกลูกจะข่มเขา นี่แหละครับสันดานของครอบครัวตือจะเป็นแบบนี้ นะครับนี่แหละดีแล้วครับที่พี่น้องมันแต่ละคนก็แยกครอบครัวกันไปแล้วนะครับถ้าอยู่ในครอบครัวเดียวกันก็พากันเดือดร้อนไปด้วย นี่ครับครอบครัวมันก็ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง จบเลย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นฟังความข้างเดียวไม่ได้ครับมันต้องฟังหลายๆคน ตือโป๊ยไก่ผิดเต็มๆ นะครับ มันแก้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นคนผิดนะครับ มันผิดเต็มประตูเลย มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว สมน้ำหนวก ครับ โอเคครับ นะครับ เดี๋ยวผมมานี่ใหม่ เพราะว่ามันมีจุดน่าสนใจที่น่าฟัง เดี๋ยวผมขอไปฟังก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ไทม์ไลน์